สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tunjira Klaypook
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันพรผู้กันงาม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การสกัดเจลาตินจากเกล็ดปลาทับทิม เพื่อพัฒนาเป็นบรรจุภัณฑ์ฟิล์มรับประทานได้ค่ะ โดยที่มาและความสำคัญนะคะ เกล็ดปลาเป็นของที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เหลือจากการนำปลาไปประกอบอาหาร ถ้าเก็บหรือทิ้งไว้ในสภาพสดๆ จะส่งกลิ่นเหม็นและถูกทิ้งเป็นเศษขยะค่ะ และในปัจจุบันนะคะ มีการพัฒนาสารอื่นมาใช้แทนเจลาติน เช่น ไฮดรอกซีโพรเมทิลเซลลูโลส ซึ่งเป็นสารเพิ่มความหนืดและสารหรือสารเพิ่มความคงตัวค่ะ ผู้วิจัยนะคะจึงมีแนวคิดที่จะสกัดเจลาตินจากเกล็ดปลาทับทิม ซึ่งเป็นปลาที่นิยมบริโภค เพื่อนำเจลาตินเนี่ยไปใช้ประโยชน์เป็นฟิล์มรับประทานได้ค่ะ และสามารถนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาวะที่เหมาะสมของการสกัดเจลาติน และคุณสมบัติของเจลาตินที่สกัดได้จากเกล็ดปลาทับทิม สอง เพื่อศึกษาการนำเจลาตินที่ได้ไปประยุกต์ใช้เป็นฟิล์มรับประทานได้ค่ะ โดยขั้นตอนการทดลองนะคะ ตอนที่หนึ่ง เราจะศึกษาสภาวะที่เหมาะสมของการสกัดเจลาติน และคุณสมบัติของเจลาตินที่สกัดได้จากเกล็ดปลาทับทิมค่ะ โดยทุกชุดการทดลองนะคะ เราจะใช้เกล็ดปลาที่ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ อย่างแรกการศึกษาอย่างแรกนะคะ เราจะศึกษาความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ดีที่สุดค่ะ เราจะศึกษาที่ร้อยละ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ในอัตราส่วนที่ หนึ่งต่อห้า ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะศึกษาความเข้มข้นกรดไฮโดรคลอริกที่ดีที่สุดค่ะ โดยเราจะศึกษาที่ร้อยละ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ในอัตราส่วนที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราจะศึกษาที่อุณหภูมิและระยะเวลาที่ดีที่สุด คือ อุณหภูมิ หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ องศาเซลเซียส และเวลาที่ใช้ในการสกัดคือ สอง สี่ แล้วก็ หก ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเจลาตินที่สกัดได้ด้วยวิธีที่ดีที่สุดเนี่ย ไประเหยน้ำออกด้วยเครื่อง Rotary Evaporator จากนั้นบันทึกผลการทดลอง จากนั้นนำเจลาตินที่สกัดได้นะคะ ไปตรวจสอบหมู่ฟังก์ชันด้วยเทคนิค Fourier Transform Infrared Spectroscopy ค่ะ จากตารางที่หนึ่งนะคะ พบว่าความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เหมาะสมที่สุด คือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ โดยค่าน้ำหนักหลังแช่นะคะ คือ สองร้อยหกสิบสองจุดเก้าหก กรัม โดยมีลักษณะทางกายภาพที่ดีที่สุดคือ เกล็ดปลามีลักษณะใส มีความนุ่มลื่นมือค่ะ จากตารางที่สองนะคะ พบว่าความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกที่เหมาะสมคือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ มีน้ำหนักเฉลี่ยหลังแช่คือ ห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง กรัมค่ะ จากตารางที่สามนะคะ พบว่าอุณหภูมิในการสกัดที่ แปดสิบ องศาเซลเซียส ระยะเวลาสกัดที่ สี่ ชั่วโมง เป็นสภาวะที่เหมาะสมที่สุดในการสกัดเจลาตินค่ะ ซึ่งได้ปริมาณเจลาตินที่ หกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเจลาตินที่ได้นะคะ มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับเจลาตินมาตรฐานที่ใช้เป็นตัวเปรียบเทียบค่ะ
สำหรับในตอนที่สองนะคะ เป็นการศึกษาการนำเจลาตินที่ได้ไปประยุกต์ใช้เป็นฟิล์มรับประทานได้ค่ะ ในการทดลองนะคะ เราจะเตรียมสารละลายเจลาตินที่สกัดได้ในความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ และเตรียมสารละลายโซเดียมคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสที่ความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนำทั้งสองส่วนมาผสมกันในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง และ หนึ่งต่อสาม ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเติมกลีเซอรอลในปริมาณที่ต่างกันก็คือ สอง สี่ และ หก มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นเราจะกำหนดเป็นฟิล์ม type หนึ่งถึงเก้า นะคะ และเตรียมฟิล์มสารละลายเจลาตินที่ความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ และฟิล์ม ซี เอ็ม ซี ความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ จากนั้นนำไปคนด้วยเครื่องคนสารละลายด้วยแม่เหล็กและนำไปอบในตู้อบลมร้อนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำฟิล์มที่ได้ไปตรวจสอบคุณสมบัติบางประการก็คือความหนาของฟิล์ม ค่าต้านทานการดึงฟิล์มและค่าการละลายน้ำค่ะ ในการศึกษาศักยภาพการประยุกต์ใช้บรรจุภัณฑ์นะคะ เราจะเตรียมพลาสติกในสูตรที่ดีที่สุดค่ะ จากนั้นเตรียมซองขนาด สี่จุดห้าคูณหก เซนติเมตร บรรจุผงกาแฟซองละ สอง กรัมค่ะ แล้วปิดผนึกด้วยความร้อนนะคะ โดยเราจะนำไปเปรียบเทียบกับพลาสติกในท้องตลาด เก็บตัวอย่างเป็นเวลา หนึ่ง เดือน จากนั้นนำไปทดสอบคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ก็คือความชื้นค่ะ จากนั้นบันทึกผลและคำนวณค่าความชื้นตัวอย่าง และจากตารางที่ สี่ นะคะ จะพบว่าคุณสมบัติบางประการของฟิล์มเจลาตินจากเกล็ดปลาทับทิมมีความหนาใกล้เคียงกันในทุกอัตราส่วนค่ะ โดยอัตราส่วนระหว่างเจลาตินที่สกัดได้และโซเดียมคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสที่ความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ ที่ให้คุณภาพฟิล์มที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่งต่อสาม ค่ะ และปริมาณกลีเซอรอลที่เหมาะสมที่สุดก็คือ สี่ มิลลิลิตรค่ะ ให้ฟิล์มที่มีความหนาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มิลลิเมตร มีค่า tensile strength เท่ากับ สองจุดหนึ่งสี่ เมกะปาสคาล และค่า elongation at break เท่ากับ สี่สิบสามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ และค่าการละลายน้ำเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเนื่องจากลักษณะของฟิล์มมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ทำให้สามารถนำไปใช้งานได้ง่ายค่ะ สำหรับผลิตสรุปผลการทดลองนะคะ สภาวะที่เหมาะสมในการสกัดเจลาตินจากเกล็ดปลาทับทิมคือ ในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง และจะได้น้ำหนักเฉลี่ยสูงที่สุดก็คือ ห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง กรัมค่ะ เกล็ดปลาจะมีลักษณะใสและมีความนุ่มลื่นมือนะคะ มีค่าสีความสว่างเท่ากับ หกสิบสองจุดแปดหก และสีแดงเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ และสีเหลืองเท่ากับ สิบสองจุดสองเก้า ค่ะ และมีความหนืดเท่ากับ หกสิบสี่จุดสามสาม เอ็ม พี เอส นะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับเจลาตินมาตรฐานที่ใช้ในการเปรียบเทียบค่ะ และเมื่อนำไปตรวจสอบด้วยหมู่ฟังก์ชันด้วยเครื่อง Infrared Spectrophotometer เปรียบเทียบกับผงเจลาตินมาตรฐานนะคะ จะพบว่าหมู่ฟังก์ชันและตำแหน่งการเกิด peak ของสารตัวอย่างกับเจลาตินมาตรฐานมีลักษณะเหมือนกันค่ะ และเมื่อนำเจลาตินที่สกัดได้ไปขึ้นรูปนะคะ จะพบว่าอัตราส่วนของฟิล์มที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่งต่อสาม ค่ะ และปริมาณกลีเซอรอลที่เหมาะสมก็คือ สี่ มิลลิลิตรค่ะ ทำให้ฟิล์มที่ได้นะคะ จะมีความหนาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มิลลิเมตร มีค่า tensile strength เท่ากับ สองจุดหนึ่งสี่ เมกะปาสคาล และค่า elongation at break เท่ากับ สี่สิบสามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าการละลายน้ำเท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเมื่อทดสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้แก่ความชื้น พบว่ามีความชื้นเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากพลาสติกในท้องตลาดนะคะ มีความชื้นเท่ากับ หนึ่งจุด ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเมื่อนำบรรจุภัณฑ์พร้อมผงกาแฟไปชงด้วยน้ำร้อนนะคะ จะพบว่าสามารถละลายน้ำได้ค่ะ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานเป็นฟิล์มรับประทานได้ในอนาคตค่ะ สำหรับประโยชน์และข้อเสนอแนะนะคะ เป็นการนำวัสดุเหลือใช้ตามท้องตลาดเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ และสองนะคะ เป็นการช่วยลดขยะโดยเปลี่ยนขยะให้เป็นผลิตภัณฑ์รักโลกค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ สามารถพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน โดย สามารถนำไปตรวจสอบหากผ่านมาตรฐานก็สามารถผลิตบรรจุภัณฑ์ที่รับประทานได้ค่ะ และนี่ก็คือบรรณานุกรมนะคะ ขอบคุณค่ะ